ไม่รู้ว่านานเท่าไร ที่ฉันและเธอห่างไกลตั้งแต่วันนั้น อยากขอแค่เพียงสักวัน ให้เราได้มาพบกันเหมือนวันเก่า แม้ไม่อาจเป็นดังใจที่ต้องการ เราต่างรู้คงไม่นานการเฝ้ารอ จะจำไว้เสมอ เมื่อใดที่สายลมพัดดังมีความรักมาช่วยปลอบความเหงา ใจ ไม่ว่าตัวเธอ อยู่ไหน ลมจะเป็นเหมือนใจที่ห่วงใย กัน เพราะรักเธอก็เป็นเหมือนลมที่โอบกอดฉัน แม้มองไม่เห็นแต่ฉันรู้สึกถึงเธอ แค่นึกว่าได้เจอกัน หรือว่าพบในฝันฉันก็สุขใจเหลือเกิน ไม่รู้ว่าตอนนี้เธอ จะเป็นแบบเดิมและคิดถึงกันหรือเปล่า แม้ไม่อาจเป็นดังใจที่ต้องการ เราต่างรู้คงไม่นานการเฝ้ารอ จะจำไว้เสมอ เมื่อใดที่สา ลมพัด ดังมีความรักมาช่วยปลอบความเหงา ใจ ไม่ว่าตัวเธออยู่ไหน ลมจะเป็นเหมือนใจที่ห่วงใย กัน เพราะรักเธอก็เป็นเหมือนลมที่โอบกอดฉัน แม้มองไม่เห็นแต่ฉันรู้สึกถึงเธอ ลมจะพัดมาจากทิศใด ก็ตาม สายลมเป็นดังสายใย เชื่อมใจเราไว้ไม่ขาด ให้เราผูกพันแม้ต้องห่างไกล ไม่ว่าตัวเธออยู่ไหน ลมจะเป็นเหมือนใจที่ห่วงใยกัน เพราะรักเธอก็เป็นเหมือนลมที่โอบกอดฉัน แม้มองไม่เห็นแต่ฉันรู้สึกถึงเธอ แม้มองไม่เห็น แต่สัมผัสได้ เสมอ
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงคะ สุดยอดไหมคะ
สุดยอดตัวเล็กๆตัวเล็กๆแต่พลังปอด
เอาลงไปเก็บไว้ตรงไหนคะ
ดีมาก
โอ้โห
โอ้โห
เคยเห็นเขาเนาะเวลาอยู่พอเท่าเห็นเขาบ่อยๆ แต่ไม่นึกว่าเล็กพริกขี้หนูเสียงแบบสุดทรงพลังนะคะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะ รู้สึกไงบ้างคะเพลงนี้
ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าเพลงนี้มี story ก็กลัวว่าตัวเองจะร้องไห้อยู่
อ๋อ
ที่เลือกเพลงนี้มาเพราะว่าคิดถึงคุณพ่อค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าคุณพ่อเพิ่งเสียไปเมื่อกุมภาเราไม่ได้ บอกลากัน
อ่า
มันเป็นช่วงเวลาที่หนูค่อนข้างที่จะทำงาน
อ๋อ ก็คือเรา
พ่อป่วยเป็นโรคร้ายค่ะ อยู่ที่โรงพยาบาลเราไม่ได้ไปหาเขา
อ๋อ
เขา
เชื่อว่าวันนี้คุณพ่อต้องภูมิใจแน่ๆ
ภูมิใจค่ะ เพราะว่าครั้งสุดท้ายที่เราบอกเขาก็คือว่าเดี๋ยวหนูจะกลับมาทำกับข้าวแล้วก็ ร้องเพลงให้พ่อฟังนะ แต่ กลายเป็นว่าพ่อเราเข้าโรงพยาบาลก่อน
อื
ก็เลยเลือกเพลงนี้มาค่ะ
ม โอ้โหเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคนขอเสียงปรบมือเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ตอนนี้คุณพ่อได้ยินแล้วนะคะคุณพ่อบอกว่าเพราะมากนะคะ
อืม พร้อมที่จะไปฟังความคิดเห็นจากคณะกรรมการหรือยัง
พร้อมค่ะ
ขอความคิดเห็นนะครับจากคุณเนตรนภา สักเล็กน้อย
ค่ะ ก็อย่างแรกขอชื่นชมก่อนนะคะ ขึ้นมาแบบสวยมาก <laughs> คะแนนในการแต่งกายนี่ให้ไปเต็มๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ แล้วก็ขอชมค่ะ ก็คือเป็นคนที่เนื้อเสียงค่อนข้างเพราะนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เนื้อเสียงเพราะ ค่ะ แล้วก็ ถ้าสมมติว่าเพิ่มในเรื่องของ dynamic อะค่ะ ความดังเบาคือพลังเยอะมาก คือแบบตอนแรกขึ้นมาเห็นดังแล้วเอาไปดังได้อีก ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าอยากให้เพลงมันน่าสนใจมากขึ้นนะคะ อาจจะมีช่วงที่แบบว่าเก็บพลังไว้บ้าง แล้วก็ให้มันเห็นความแตกต่างของ dynamic ก็จะทำให้เพลงน่าสนใจมากขึ้น
ค่ะ
แต่ภาพรวมคือดีมากๆค่ะ
ขอบคุณมากมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับความคิดเห็น และ ความคิดเห็นจากคณะกรรมการภายในของเรา ยิ้มสวยอยู่นั่นแล้วพี่โน้ตครับขอ3คำได้เลยฮะ
ให้สามคำเองเหรอ
ได้เต็มที่ฮะรีบ
<laughs> ต้องบอกก่อนว่า สามคำนี่คือแบบคาดไม่ถึงไม่คิดว่า เลสลองจะมีดีขนาดนี้ครับโอ้โหแบบเกินคาดจริงๆขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ